นางสาว วรรณสามาตรักษ์ครับ
จากโรงเรียนพังโคนวิทยาคมจังหวัดสกลนครครับ
จังหวัดสกลนคร ต่อไปสามคนเหลือสามคนแล้วขยับเข้ามาด้านหน้า นะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ นางสาวพนิดาแสงสี
จากโรงเรียนวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
รางวัลให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะครับ ได้แก่นางสาวภัทรวดีพานสำแด
จากโรงเรียนห้วยพึ่งวิทยาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ง นี่คือคนเก่งของทั้ง สิบสอง คนของเราในวันนี้นะครับ ที่บอกนะครับว่าปีหน้า เราจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนนะครับ และรางวัลนี้เวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ผลอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ทั้ง สิบสอง คน จะขออนุญาตประกาศรางวัลชมเชยนะครับ รางวัลชมเชยมี เก้า รางวัล จะขออนุญาตประกาศครั้งละสามนะครับ แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็รางวัลชนะเลิศนะครับ มาดูรางวัลย้ำรางวัลกันอีกสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมสำหรับรางวัลในการแข่งขันนะครับประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอีสานในวันนี้นะครับ ประกอบด้วยรางวัลชนะเลิศนะครับจะได้รับเงินรางวัลจำนวน สี่พัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้รับเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลและรางวัลชมเชยนะครับจำนวน เก้า รางวัลจะได้รับรางวัลเงินจำนวน หนึ่งพัน บาทครับ
และในช่วงนี้พร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ผลรางวัลอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วขออนุญาตเปิดนะครับไปพร้อมๆกัน ตื่นเต้นนะตื่นเต้นแทน ถ้า น้องๆนะครับได้ฟังชื่อตัวเองแล้วก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวนะครับ จะขออนุญาตประกาศรางวัลชมเชยนะครับ การประกวด ลูกทุ่งอีสานรอบชิงชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาครับ รางวัลชมเชย ท่านแรกนะครับ ได้แก่ ตื่นเต้น นางสาวชรินรัตน์คุณสุดครับ จากโรงเรียนเลิงนกทา ต่อไปรางวัลชมเชยรางวัลที่สองนะครับ ได้แก่ นางสาวอุทุมพรภารุธรรม
จากโรงเรียนศาสนศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ต่อไปนะครับรางวัลชมเชยรางวัลที่สามครับ นางสาว นางสาวสุภัสราลีลา
จากโรงเรียนคำเพิ่มวิทยาจังหวัดสกลนครครับ
จะขออนุญาตมอบรางวัลให้กับสามท่านนี้ก่อนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์ดรพรสวรรค์พรดอนอ่อจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์และวันนี้มาในนามตัวแทนสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์จะมามอบรางวัลให้กับน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งสามท่านครับ รับรางวัลแล้วอยู่บนเวทีนะครับถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันก่อนนะครับ นี่คือคนเก่งของเรานะครับที่ได้รับรางวัลชมเชย สามรางวัลก่อนนะครับเดี๋ยวรางวัลชมเชยอีกหกรางวัล
ใช่ครับ
เรามีให้ลุ้นกันอย่างต่อเนื่อง ขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรพรสวรรค์พรนนท์ต่อขออนุญาตอยู่บนเวทีรอถ่ายภาพนะครับคุณแม่ครับ ต่อไปรางวัลชมเชยรางวัลที่สี่นะครับรางวัลชมเชยรางวัลที่สี่ได้แก่ นางสาว นางสาวอินทุอ่อนแก้วเล็กครับ
จากโรงเรียนหนองบัวชัยวานวิทยาสรรค์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ต่อไปรางวัลชมเชยรางวัลที่ห้าได้แก่ นางสาว นางสาวปุญจิราโคตกา
จากจังจากโรงเรียนเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ต่อไปนะครับรางวัลชมเชย นายธีรพัฒน์วรรณดร
เช่นเดียวกันครับจากโรงเรียนเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ในช่วงนี้นะครับจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศาสตราศาสทัศน์นะครับท่านผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นผู้มอบรางวัลให้กับน้องๆนะครับทั้งสามโรงเรียน โอ้โหตอนนี้รางวัลชมเชยมาหกแล้วครับผม ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆนะครับสำหรับ ที่เหลือ เรียนเชิญครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับรางวัลชมเชยหกรางวัลยังเหลืออีกสามรางวัลนะครับไปกันต่อกับรางวัลชมเชย ลำดับที่เจ็ดครับได้แก่ นางสาว วรรณสามาตรักษ์ครับ
จากโรงเรียนพังโคนวิทยาคมจังหวัดสกลนครครับ
จังหวัดสกลนคร ไปต่อลำดับที่แปดกับรางวัลชมเชยนะครับได้แก่ อ่ะลุ้นกันใหญ่ <laughs> ได้แก่นายกิตติกรบุญนาวงศ์
จากโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ต่อไปนะครับ รางวัลสุดท้ายแล้วสำหรับรางวัลชมเชย
อ่า
รางวัลชมเชยรางวัลสุดท้ายนะครับคือ นางสาว นางสาวปิยธิดาวรกร
จากโรงเรียนเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ในช่วงนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญ ขยับเข้ามาตรงกลางนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดรสุพันธ์สุดสดนะครับเป็นผู้มอบรางวัล ชมเชยอีกสามรางวัลนะครับให้กับผู้เข้าประกวดนะครับ โอ้ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วเหลืออีกสามรางวัลเท่านั้น
ขอนแล้วขอนแล้ว
นะครับ ที่เหลือนะฮะจับมือกันไว้นะครับหนึ่งในสามแน่นอน นะครับ หนึ่งในสามจะขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองก่อนนะครับ และ จะประกาศ รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลชนะเลิศต่อเลยนะครับ ยินดีกับน้องๆนะครับทุกๆโรงเรียนที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับสำหรับรางวัลนะครับชมเชยเราจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อไปสามคนเหลือสามคนแล้วขยับเข้ามาด้านหน้า นะครับ น้องๆ อ่า ลุ้นกันลุ้นกัน จับมือกันไว้ให้มั่นนะครับ ขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สำหรับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอีสานรอบชิงชนะเลิศระดับมัธยมศึกษากับโครงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครบรอบเก้าปีครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ ได้แก่ นางสาวพนิดาแสงสี
จากโรงเรียนวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับผม
จะขออนุญาตมอบรางวัลให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองก่อนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชยุทธจันทรี ท่าน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เป็นผู้มอบรางวัล ลุ้นกันอย่างต่อเนื่อง กับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับสองนะครับ คือนางสาวพนิดาแสงสีวันนี้เดินทางมาจากไหนนะฮะ
จากโรงเรียนวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม ผู้มอบรางวัลของเราในวันนี้นะครับคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พัฒนาพึ่งพันธ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ และแน่นอนสองคนที่ยืนจับมือกันอยู่นี้ มีหนึ่งคนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและมีหนึ่งคนที่ได้รับรองรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และชื่อที่จะประกาศ ต่อไปนี้นะครับจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งอีสานรอบชิงชนะเลิศระดับมัธยมศึกษากับโครงการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่ โรงเรียนไหนดี
ใครดีใครดี
ใครดี ได้แก่นางสาวภัทรวดีพานสำแด
จากโรงเรียนห้วยผึ้งวิทยาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับและแน่นอนรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งคือนางสาวนภัสสรโนรี
จากโรงเรียนดอนตาลวิทยาจังหวัดมุกดาหารครับ
ในโอกาสนี้จะขออนุญาตมอบรางวัลให้กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก่อนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ท่านเฉลิมชัยจงสมชัยมอบรางวัลให้กับน้องนะครับที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับ นางสาวนภัสสรโนรีจากโรงเรียน
ห้วย
ดอนตาลวิทยาคมจังหวัดมุกดาหาร
พิธีกรก็ยังไม่หายตื่นเต้นนะ
เรียกได้ว่าวันนี้นะครับน้องๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับอย่างที่ท่านคณะกรรมการได้บอกนะครับ ทุกคนเสียงดีแต่ทุกคนมีข้อผิดพลาดเพราะฉะนั้นวันนี้ใครมีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดก็จะได้รับ
ใช่
ได้รับรางวัลชนะเลิศไปนะครับ
และก็น้องๆที่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรวมถึงน้องๆที่ยังไม่ได้ผ่านนะครับการคัดตัวเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็ฝึกซ้อมกันมาเยอะๆนะครับปีหน้าเราจัดอีกแน่นอนครับ
ครับและรางวัลชนะเลิศนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองศาสตราจารย์จิรพันธ์ห้วยแสนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มอบรางวัลให้กับรางวัลชนะเลิศนางสาวภัทรวดีผ่านสำแดงนะครับจาก
โรงเรียน ห้วยผึ้งวิทยา
โรงเรียน ครับผมอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์เรานี่เองนะครับซึ่งถือว่า เหมาะสมกับ รางวัลนะครับวันนี้นำผลงานเพลงของเวียงนฤมลโอละหนองหมอลำนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เวียงก็ชนะไปนะครับ
มาฝาก ครับผม รางวัลชนะเลิศนะครับจะได้รับเงินรางวัล สี่พัน บาทพร้อมด้วยถ้วยรางวัลและมีรางวัลพิเศษคือ
จะได้สิทธิ์นะครับออกซิงเกิลใหม่หนึ่งผลงานเพลงโดยค่ายเพลงโอฮาโอเรคคอร์ดครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันนะครับว่า นักร้องท่านนี้จะออกสู่สายตาพวกเราทุกคนหรือเปล่านะครับ
ใช่แล้วครับผม มาลุ้นกันว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไร นะนะครับ นี่คือคนเก่งของทั้ง สิบสอง คนของเราในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง สิบสอง คนหน่อยครับ สุดยอดเลยนะครับ วันนี้แสดงความยินดีด้วย ในช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันนะครับ กับผู้เข้าร่วมประกวด ทั้ง สิบสอง ท่าน แล้วก็ วันนี้เราจะกับคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์และคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ ข- ขยับมาได้ไหมฮะ อ่าแถวเดียวได้ไหมฮะ ด้านหน้าเลยนะครับ วันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณด้วยนะครับสำหรับโรงเรียนนะครับที่ ส่งน้องๆนะครับมาร่วมกิจกรรมดีๆกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ ทั้งโรงเรียนในจังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับ โรงเรียนต่างจังหวัดด้วยสกลนครมุกดาหารร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับ ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียว
และรวมถึงโรงเรียนอื่นๆที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับที่ส่งเข้าประกวดให้ความสนใจกับกิจกรรมประกวดลูกทุ่ง
นะครับ ครับ
อีสานระดับมัธยมศึกษา
ครับอย่างที่บอกนะครับว่าปีหน้า
นะครับ
เราจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอน
อ่า
นะครับ รางวัลเงินรางวัลอาจจะเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ครับ
นะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสำหรับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งใน ระดับมัธยมศึกษานะครับถือว่า
แน่นอนว่าถ้า
ปีนี้เป็นปีแรกสำหรับ
จัดยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับความเข้มข้นของการชิงชัยก็จะยิ่งเข้มข้นขึ้นครับ
ใช่แล้ว ขอบพระคุณท่าน ทุกๆท่านนะครับ ขอบพระคุณท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ท่านคณะผู้บริหารนะครับ ท่านอาจารย์ดรพรสวรรค์พรดอนก่อนะครับ ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์แล้วก็ทุกๆท่านเลย แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งด้วย โอ้